ป.ปลามาขายเหรียญ สวัสดีครับ ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ วันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันสิว่า ป.ปลามีอะไรแบ่งปันให้กับแฟนๆรายการนะฮะ ก็ หลักๆก็เป็นรายการเดิมๆท่านผู้ชม เป็นเหรียญที่เรา เคยแบ่งปันให้กับแฟนๆ ครั้งที่แล้วไปนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้นั้นป.ปลามีเหรียญอะไรมาขายมาแบ่งปันให้กับแฟนๆรายการนะฮะ เดี๋ยวเราให้ดูกันนิดนึงฮะ ใครที่สนใจอยากจะได้เหรียญฮะคลิปนี้ดูนะฮะเราก็ยังเป็น เหรียญที่เราเคยมีแบ่งปันมีจำหน่ายให้กับแฟนๆรายการนะฮะ วันนี้ก็มีกี่รายการเดี๋ยวเราจะมา บอกกับแฟนๆท่านผู้ชมเลยนะฮะ ใครที่อยากได้เหรียญนะฮะคลิปนี้ดูแล้วก็ไลน์มาจองโทรเข้ามาจองกับ น้องแอดมินได้นะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากอันดับ ที่หนึ่งของรายการเลยนะฮะก็ยังคงเป็น เหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะที่เราวางเป็นคู่ๆอยู่เนี่ยก็ เป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ฮะสภาพผ่านใช้ที่เราเคย ให้แฟนๆ ในราคาหนึ่งร้อยบาทนะฮะ ตรงนี้นะฮะส่วนที่อยู่ในเมาส์นะฮะก็ เมาส์ตลับนี้ก็เป็น ยี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสภาพใหม่นะฮะใหม่ดูดีนะฮะแต่ไม่ใช่ ยู เอ็น ซี ท่านผู้ชม ทางด้านราคาก็แตกต่างกันเล็กน้อยนะฮะฉะนั้นใครใครอยากได้นะฮะเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ก็ โทรเข้ามาจองไลน์เข้ามาจองกับน้องแอดมินนะฮะสำหรับการซื้อ เหรียญจากป.ปลาการแบ่งปันก็โทรเข้ามาได้นะฮะท่านผู้ชมต่อมาฮะต่อมาก็เป็นเหรียญห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ฮะอันนี้เป็นสภาพผ่านใช้อ่า ผ่านใช้ที่เรียกกันว่าผ่านใช้ปกติธรรมดาฮะ ที่เราขายจำหน่ายขายไปในราคาเหรียญละหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทใครอยากได้ก็ไลน์มาจองนะฮะ ราคาหนึ่งร้อยบาทแล้วก็เป็นเหรียญอ่าผ่านใช้แต่ดูดีดูดีนะฮะ ก็ เป็นอีกราคาหนึ่ง หรือใครที่อยากได้เป็นชุดนะสำหรับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์แล้วก็ห้าสิบสตางค์สีทองเหลืองนะฮะต่อมาฮะก็เป็นห้าสิบสตางค์น้องใหม่นะฮะ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด โอเคนะใครอยากได้นะฮะเป็นสภาพผ่านใช้แล้วก็ บางครั้งก็มีสภาพใหม่ดูดีท่านผู้ชมสำหรับ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์กับห้าสิบสตางค์นะฮะ จบแล้วนะฮะรายการนี้นะฮะเป็น ใครจะสั่งเป็นเหรียญหรือว่าจะสั่งเป็นชุดที่เราเคยทำชุดหกปีพหกปีพศสำหรับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์แล้วก็มีเก้า หกปีพศหกอันดับสำหรับเหรียญห้าสิบสตางค์นะฮะ จบแล้วนะฮะใครจะสั่งเป็นเหรียญหรือจะสั่งเป็นชุด ก็ แล้วแต่ท่านผู้ชมที่ชอบนะฮะ ต่อมาฮะต่อมาก็เป็นเหรียญอ่า สองบาทสี ทองเหลืองฮะปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะฮะ เรามีแบ่งปันให้นะใครอยากได้นะฮะวันนี้ปอปามาขายเหรียญนะท่านผู้ชม แล้วตรงนี้เป็นเมาส์ฮะเรามีเมาส์ใส่ อ่าเหรียญ เผื่อใครอยากได้ไปใส่เมาส์เอ้ยไปใส่เหรียญแล้วเก็บไว้รักษาสภาพผิวนะก็ มีเมาส์สำหรับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์แล้วก็
หนึ่งบาทสองบาท
เหรียญหนึ่งบาท เหรียญสองบาทฮะเราใส่เมาส์ ใครที่อยากได้นะฮะอยากได้เมาส์ไปเรามีแบ่งปันให้นะในราคาย่อมเยาฮะ ในราคาย่อมเยาเผื่อใครอยากได้นะฮะเนาะครับจบแล้วนะสำหรับเหรียญ หนึ่งอ่าสองบาทสีทองปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ดนะฮะ ต่อมาฮะต่อมา ก็เป็นเหรียญสีขาวหรือสองบาทสีเงินนั่นเองครับปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบ วันนี้เราได้มา ร่วม หลายเหรียญพอสมควรนะฮะ หลายเหรียญพอสมควรใครอยากได้ก็ไลน์มาจองได้นะฮะ ท่านผู้ชมฮะนี่เป็นเหรียญเอเปกฮะ เหรียญเอเปกใครอยากได้นะฮะใครอยากได้ก็ โทรเข้ามาไลน์เข้ามาจองกับน้องเขานะฮะ เหรียญเอเปก เป็นเหรียญยอดนิยมหายากของเหรียญอาสิบบาทที่ระลึกหรือสิบบาทวาระนะฮะแล้วก็มีเหรียญครุฑหนึ่งบาทฮะ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เรายังมีแบ่งปันกันอยู่นะฮะสำหรับครุฑ หนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ผ่านไปหลายรายการแล้วนะฮะใครที่ อยากได้เหรียญก็ ติดต่อเข้ามานะติดต่อเข้ามาวันนี้ปอปามาขายเหรียญฮะ ก็ยังมีเหรียญ อา หนึ่งบาทเรือหงส์นะหนึ่งบาทเรือหงส์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดรู้สึกว่าจะมีอยู่ไม่กี่เหรียญเองนะท่านผู้ชม ยังมีไม่กี่เหรียญแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนั้นจำนวนการผลิตเยอะกว่าก็ จะมีอยู่มากกว่าปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดใครอยากได้ก็ ติดต่อเข้ามานะติดต่อเข้ามายังมีเสด็จนิวัตอยู่ เหลืออยู่ไม่กี่เหรียญเองท่านผู้ชม สภาพผ่านใช้นะใครอยากได้ก็ติดต่อเข้ามา คลิปนี้ปอปามาขายเหรียญนะฮะปอปามาขายเหรียญแล้วเราเราก็ยังมีครุฑผ่าปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าฮะอันนี้เป็นสภาพผ่านใช้ธรรมดา นี่นะฮะ มีอยู่กี่เหรียญฮะหนึ่งเหรียญแล้วก็เป็นสภาพอันนี้เป็นสภาพผ่านใช้น้อยนะฮะผ่านใช้น้อยสองเหรียญนะฮะ ผ่านใช้น้อยสองเหรียญใครอยากได้นะฮะใครอยากได้ก็ติดต่อปอปามานะฮะติดต่อปอปามา แล้วต่อมาก็เป็นครุฑปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองฮะครุฑเฉียงนะเป็นห้าบาทขนาดใหญ่เช่นเดียวกัน ซึ่งปัจจุบันวันนี้ก็หาพบเจอได้ยากแล้วนะฮะปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองฮะ ยอดจำนวนการผลิตก็ถือว่ามากฮะแต่ก็ผ่านมาหลายปีฮะเจ็ดสิบสองล้านเหรียญ อ่ารู้สึกว่าปีนี้ถูกจองไปหมดก็เหลือเพียงสองเหรียญเท่านั้นเองฮะครุฑเฉียงปีพศสองพันห้าร้ ร้อย ยี่สิบ นะฮะ เอายี่สิบสองเหมือนกันแล้วยี่สิบหมดแล้วเหรอฮะยี่สิบหมดแล้วเหรอเป็นยี่สิบสองเหมือนกันนะท่านผู้ชมรู้สึกยี่สิบจะเหลืออยู่เหรียญเดียวแน่นอนเลยฮะถ้าปอปาไม่วางสเปะสปะปนกันนะฮะ โอเคนี่เป็นยี่สิบสองนะฮะ จบไปกี่รายการท่านผู้ชมใครอยากได้นะฮะใครอยากได้ก็ติดต่อเข้ามานะฮะ ต่อมาท่านผู้ชม ติดมาฮะติดมารู้สึกตอนนี้จะหายากพอสมควร สำหรับเหรียญสิบบาทหายากติดอันดับที่สองฮะปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ใครอยากได้ก็ลองติดต่อ น้องๆเขาเข้ามานะฮะ ติดต่อเข้ามานะฮะแล้วก็เป็นปีสี่สิบสองมีอยู่สองเหรียญฮะมีอยู่สองเหรียญ ต่อมาก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยอันนี้มีเยอะหน่อยฮะยังเหลือเยอะเลอะเพราะเข้ามาเรื่อยฮะยังเข้ามาถี่กว่าสามสิบสี่ฮะใครอยากได้นะฮะสามสิบสี่ เรายังมีอยู่นะฮะสามสิบสี่แล้วก็ยังเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ยอดจำนวนการผลิตก็ค่อนข้างจะเยอะกว่าปีแรกๆฮะฉะนั้นก็เราก็ว่าจะเห็นกันค่อนข้างจะเยอะหน่อยฮะตอนนี้ก็มีลูกค้ารอส่งอยู่นะฮะ รอส่งอยู่
สี่สามหรือสามสี่
อ่ามีทั้งสี่สิบสามฮะสี่สิบสามฮะเมื่อกี้ประกาศผิดเหรอ <laughs> โทษทีท่านผู้ชม พอสี่สิบสองแล้วก็มาที่มีอยู่นะฮะก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะฮะสี่สิบสาม เรายังมีแบ่งปันกันอยู่นะฮะสิบบาทนะสิบบาทแล้วก็มาเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ฮะท่านผู้ชมสี่สิบสี่นะฮะใครที่มีเหรียญสิบบาทนะฮะ ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดจนมาสี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สามสิบสี่ สี่สิบสามนะฮะใครที่มีแล้วนะฮะแล้วก็มาห้าสามมาสี่สี่นะใครมีแล้วอยากขายก็ติดต่อปอปานะฮะ ติดต่อเข้ามาทางช่องของปอปานะฮะ พิมพ์ P จุด พี เอ สามสามสามแล้วก็อีกไลน์หนึ่งก็คือศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สองติดต่อเข้ามานะติดต่อเข้ามาฮะหรือจะเป็นปีนี้ปีห้าสิบสี่นะฮะพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ก็เป็นเหรียญหายากติดอันดับสิบบาทเหมือนกันนะฮะสุดท้ายก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบฮะสองพศนี้นั้น ปอปายังไม่ประกาศรับซื้อนะฮะแต่ปอปานั้น ยังมีฮะยังมีแบ่งปันให้กับแฟนรายการนะฮะฉะนั้นเจ็ดอันดับนะใครมีแล้วอยากขายติดต่อปอปานะฮะจากปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดหายากติดอันดับที่หนึ่งลองลงมาก็สี่สิบเอ็ด สี่สิบสองไร่ลงมาเรื่อยนะฮะใคร ที่ดูคลิปนี้อยู่นะฮะ มีแล้วอยากขายก็ติดต่อปอปาฮะ เดี๋ยวเรามาทวนกันอีกครั้งนะฮะนี่คือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์มีทั้ง สภาพผ่านใช้แล้วก็สภาพผ่านใช้ดูดีใครที่ต้องการเป็นชุดนะใครที่ต้องการเป็นชุดก็ติดต่อเข้ามานะฮะหรือว่าจะซื้อเป็นเหรียญเอาไปสะสมเป็นเหรียญเราก็มีจำหน่ายขายให้นะฮะแล้วก็เป็นเหรียญ ห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้ ร้อยสามสิบสี่ ฮะเป็นเหรียญหายากติดอันดับที่สองของเหรียญยี่ห้าสิบสตางค์ฮะ มีทั้งสภาพผ่านใช้แล้วก็สภาพผ่านใช้ใหม่ดูดีนะฮะเราใส่เมาส์ตลับเมาส์ไว้ให้เลยนะฮะแล้วก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะฮะสามสิบเอ็ด เราก็มีแบ่งปันให้นะฮะใครที่ชอบสะสมเหรียญนะฮะอยากจะได้เหรียญสะสมที่ปะปา มีอยู่ก็ลองติดต่อเข้ามานะฮะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะ พิมพ์ P จุด P A สามสามสาม พิมพ์ P จุด P A สามสามสาม ไลน์อีกไลน์หนึ่งก็คือ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง นะฮะ คลิปนี้ปอปามาขายเหรียญฮะเราเรายังรออยู่นะฮะเรายังรออยู่สำหรับเหรียญที่เข้ามาปอปาก็นำมาแบ่งปันให้กับแฟนๆรายการฮะเราก็มีตลับมีเมาส์ใส่เหรียญให้นะฮะจะเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์เหรียญหนึ่งบาทถึงเหรียญสองบาทนะฮะตอนนี้เรามีมา จำหน่ายขายแบ่งปันให้กับแฟนๆสำหรับใครที่อยากได้ไปใส่เหรียญเพื่อรักษาสภาพผิวท่านผู้ชม มีนะฮะวันนี้ติดต่อกันเข้ามาฮะเหรียญครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด อ่าเหรียญเอเปกเราทวนกันห่างๆนะฮะทวนกันห่างๆใครที่อยากได้ก็ ติดต่อเข้ามาฮะคลิปนี้ อ่า ยังไงดีเอ่ย
ขายเลย สองเก้าเหรอ
ท่านผู้ชมฮะเกือบลืมฮะพระเอกของเหรียญฮะพระเอกของเหรียญก็คือเนี่ยท่านผู้ชม ใครอยากได้เร็วเลยนะฮะโทรเข้ามาจองไลน์ไลน์เข้ามาจองนะฮะ หายากติดอันดับที่สองฮะท่านผู้ชมเกือบลืมฮะ เหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ หกนะฮะ
บอกไปเลยบอก
สภาพผิวสวย โทรมาจองเลยนะฮะโทรมาจอง โทรมาได้เลยไลน์เข้ามาได้เลยสำหรับการซื้อเหรียญจากปอปานะฮะ สำหรับการซื้อเหรียญจากปาแบ่งปันจากปอปาใครอยากได้นะปีสี่หกนะท่านผู้ชมวางไว้จนลืมฮะแล้วก็ นี่คือพระเอกของเหรียญฮะ หายากติดอันดับที่หนึ่งฮะเหรียญหนึ่งบาทรูปแบบพระเศียรเล็ก ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าท่านผู้ชม ยี่สิบเก้าช่อฟ้ายาวตัวนี้แพงท่านผู้ชมราคาสูงนะฮะวันนี้ใครอยากได้ก็ รีบไลน์เข้ามานะฮะจองเข้ามานะฮะ ท่านผู้ชมฮะจบแล้วนะฮะคลิปนี้ใครที่อยากแบ่งปันเหรียญจากปอปาก็ติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะฮะบางเหรียญนั้นเรามีกันไม่มากแต่เราอยากจะขายใครที่อยากจะซื้อเก็บสะสมก็ รีบติดต่อเข้ามานะฮะคลิปนี้ปอปามาขายเหรียญขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ